อ้าวไม่ใส่กางเกงขาสั้นมาเหรอ
โอ้ย Aof
ต้องเปลี่ยนกางเกงมั้ง
หนาวตาย Aof เอาไปนู่นมั้งไปนู่นมาไม่เช้า
อ๋อแต่เขาคงเปลี่ยนกางเกงอะ
ของเยอะเอาทุกอย่าง โอ้โห
ข้างหน้าอะไรร่วงปอกนิ้วร่วง
อะไรหล่น นิ้วหลุด Aof เหมือนเขาออกมาปกป้องเหนื่อยแล้วเขาไม่รู้จะจัดการกับแฟนคลับยังไง
เออเลยเลย
Aof ใส่ชุดเหรอ
แล้วก็คือ
ไม่ชม
หวานหวานแล้ว
ไม่ชมหน้าเลยชมรองเท้า Aof หมายถึงว่าไง Aof
โอ้แม็ก
นั่นแหละของ Aof ทั้งหมดเลย
ของโปรด
นี่ด้วย
ของ Aof ก็เหมือนของทุกคนเลยครับ
เดี๋ยวนะ Aof
อะไรครับ
มืดอะ Aof เอาข้างไหนอะ
ตอนนี้เหรอ
ขอโทษนะคะ
ย้อนแสง
ไม่ชอบใส่เกงนี้ไปเหรอ
ฮะ
ใส่เกงนี้ไปเหรอ
ใช่
อ๋อเท่เนาะ
จริงนะ
มีลงไหนลูก
ยังไม่ออกค่ะยังไม่ออก
สวัสดีครับเจอกันครับ
Aof
สวัสดีครับ
ของ
หนาวกันเหรอครับ
โอ้ย
ชิวๆฮะ
ของ ของพี่ต้อม
ขอบคุณครับ
นึกว่าอันนี้ของน้อง
แหมแต่ว่าเนื้อมันบาง มันก็ยังจะเจ็บอยู่
แล้วไหมอ่ะ ไม่ผ่าเหรอไหมอ่ะ
ยังไม่มีเวลาไปเลย
มันขึ้นมาว่าเรา
ขึ้นครับ แต่ตอนแรกมันไม่โค้ง ตอนนี้มันก็โค้งแล้ว
โอเค
พรุ่งนี้กี่โมงอ่ะ
มันมีเส้นผม
โทษค่ะ กี่โมงอ่ะ
พรุ่งนี้เหรอ ประมาณ 11 โมงหย่อนๆเพราะเรารอบค่ำ
เที่ยงเออสักเที่ยงสักบ่ายแล้วกันเนาะ
คิว
สักบ่ายโมงแล้วกันเนาะ
ครับ
โอเคโอเค
ตกลงกี่โมงคะ
เที่ยงหย่อนๆครับ
เอากินเลยเดี๋ยว
เฮ้ย 11 โมงครับ
ขอบคุณครับ
อ้าวเหรอ
พี่สุบอกว่าวันนี้หลอกกว่าเมื่อวาน พี่สุนี่พี่สุบอกว่าวันนี้หลอกเมื่อวาน
ผมเหรอ
ไม่น่าเชื่อนะ
หรอสำหรับพี่ Aof ก็หล่อทุกวันเลยจ้า Aof หล่อทุกวันเลยจ้า
Aof บอกว่า Aof ใส่ยูนิฟอร์ม
Aof มาที่ห้าเหรอ
ฮะ
Aof มาที่ห้าเหรอ
เอามา
กลับมาถึงที่ห้าเหรอ พี่ผมไม่ได้ถ่ายเกม
ไปแล้วครับ สวัสดีครับเพิ่งตื่นเหรอครับ
อะไร รอจนหลับอะครับ